ครม.ขยายมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลดค่าน้ำค่าไฟ สนับสนุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ค่าเดินทาง และเบี้ยความพิการ ข่าวจาก เฟซบุ๊ก ไทยคู่ฟ้าวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แจ้งว่าคณะรัฐมนตรีขยายมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลดค่าน้ำ ค่าไฟ อุดหนุนค่าซื้อสินค้าอุปโภค บริโภค ค่าเดินทาง เบี้ยผู้พิการ ถึงเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นชอบหลักการขยายมาตรการลดภาระค่าครองชีพผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตั้งแต่เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนดังนี้ หนึ่ง ขยายระยะเวลามาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปาและค่าไฟฟ้า โดยค่าไฟฟ้าได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีหากใช้ไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ติดต่อกัน สาม เดือน กรณีเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน รัฐจะสนับสนุนวงเงิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน หากใช้เกินวงเงิน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องชำระค่าไฟฟ้าทั้งหมด ค่าน้ำประปา รัฐสนับสนุนวงเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน กรณีเกิน หนึ่งร้อย บาทแต่ไม่ถึง สามร้อยสิบห้า บาท ต้องชำระส่วนเกินด้วยตนเอง หากใช้เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องชำระค่าน้ำประปาทั้งหมด สอง สนับสนุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ค่าเดินทาง และเบี้ยความพิการ ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ผู้ที่รายได้เกิน สามหมื่น บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี จะได้รับ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับ สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม ห้าสิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ค่าเดินทาง ค่าโดยสาร ขสมก รถไฟฟ้า บขส รถไฟ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เบี้ยความพิการ หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน ทั้งหมดนี้ก็เป็นสรุปมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลดค่าน้ำค่าไฟ อุดหนุนค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ค่าเดินทาง เบี้ยผู้พิการ ที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับจากรัฐบาล สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ ขอขอบคุณข่าวจาก เฟซบุ๊ก ไทยคู่ฟ้า อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารหรือความรู้ที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ